หน้าที่ร้อยเจ็ด ข้อหก วัชชีปุตตกะภิกขุวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งภิกษุผู้เป็นโอรสของเจ้าวัชชี อันข้าพเจ้าจะกล่าว อันว่าพระศาสดาเมื่อทรงอาศัยซึ่งเมืองไผ่สาลี ประทับอยู่ในมหาวัน ทรงปรารภซึ่งขีด อันว่าคำว่า อันว่าภิกษุเป็นผู้เป็นโอรสของเจ้าวัชชี รูปใดรูปหนึ่ง ย่อมอยู่ในชัฏแห่งป่า แห่งใดแห่งหนึ่ง ใกล้เมืองพาราสี เอ้ย ใกล้เมืองพาสะ เอาใหม่ ใกล้เมืองไผ่สาลี ก็โดยสมัยนั้นแล อันว่าวาระแห่งมหรสพ ย่อมมีในเมืองไผ่สาลี ตลอดราตรีทั้งปวง ครั้งนั้นแล อันว่าภิกษุนั้นฟังแล้ว ซึ่งเสียงกึกก้องแห่งดนตรีอันบุคคลตีแล้ว และเสียงอันแห่งดนตรีอันบุคคลบรรเลงแล้ว ในเมืองไผ่สาลี คร่ำครวญอยู่กล่าวแล้ว ซึ่งคาถานี้ว่า อันว่าเราทั้งหลายผู้ผู้เดียวย่อมอยู่ในป่า เพียงใดอันว่าท่อนไม้อันอันบุคคลทิ้งแล้วในป่า ในการนี้ ในการนี้ อันว่าใครสิเป็นผู้เร็วกว่า กว่าเราทั้งหลายย่อมเป็น ในราตรี อันปรากฏดุจราตรีนี้ดังนี้ ในเวลานั้นดังนี้ อันพระธรรมสังคหกาจารย์กล่าวแล้วหมายเอาซึ่งพระสุภิกษุใด ขีดภิกษุนั้น ผู้เป็นโอรสของเจ้าวัชชีรูปใดรูปหนึ่ง ตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า ทุปปพัชชัง ทุละพิละมัง ดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่าอันว่าภิกษุนั้นเป็นโอรสของพระราชา ในแว่นแคว้นชื่อว่าวัชชี เป็น ละแล้วซึ่งความเป็นแห่งพระราชา อันถึงพร้อมแล้วตามวาระบวชแล้ว ครั้นเมื่อพระนครทั้งสิ้น อันชนทั้งหลายผู้อยู่ในพระนคร ประดับเฉพาะแล้ว ด้วยวัตถุทั้งหลาย มีธงชายและธงแผ่นผ้าเป็นต้น กระทำให้เนื่องเป็นอันเดียวกันแล้ว กับด้วยเทพทั้งหลาย ผู้อยู่ในสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราช ครั้นเมื่อวาระแห่งมหรสพเป็นไปอยู่ ตลอดราตรีทั้งปวงในดิถี มีพระจันทร์เต็มดวงแล้ว อันเป็นที่บานแห่งดอกโกมุท ฟังแล้วเสียงเสียงกึกก้อง แห่งดนตรีทั้งหลาย <coughs> มีกลองเป็นต้น อันอันบุคคลตีแล้วด้วย ซึ่งเสียงแห่งดนตรีทั้งหลายมีพิณเป็นต้น อันอันบุคคลบรรเลงแล้วด้วย ในเมืองไผ่สาลี ครั้นเมื่อขีดอันว่าพันแห่งพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่าใดด้วย ประโยคยะ อันว่าร้อยแห่งพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่านั้นด้วย ตะใช่ป่ะ อันว่าพระราชาทั้งหลายเจ็ดเหล่าใดด้วย ย่อมมีในเมืองไผ่สาลีด้วย อันว่าอิสระชนทั้งหลายมีอุปราชและเสนาบดีเป็นต้น ของพระราชาทั้งหลายเหล่านั้น ผู้มีประมาณเท่านั้น นั่นเทียว ย่อมมีในเมืองในเมืองไผ่สาลีด้วย ขีด พระราชาและอิสระชนทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อกี้นี้เป็นครั้นเมื่อพระราชาและอิสระชนทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ทั้งประดับแล้วทั้งตกแต่งแล้วเสด็จก้าวลงแล้วสู่ถนน เพื่อต้องการแก่อันเล่นด้วยนักสัตว์ จงกรมอยู่บนที่เป็นที่จงกรมอันใหญ่ อันมีศอกหกสิบเป็นประมาณ เห็นแล้วซึ่งดวงจันทร์อันเต็มดวงแล้ว อันตั้งอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งท้องฟ้า ยืนอาศัยแล้วซึ่งแผ่นกระดานในที่สุดแห่งที่เป็นที่จงกรม แลดูแล้วซึ่งอัตภาพ อันราวกับว่าท่อนไม้อันบุคคลทิ้งแล้วในป่า เพราะความที่แห่งอัตภาพนั้น เอาใหม่ เพราะความที่แห่งอัตภาพนั้นเป็นสภาพเว้นแล้วจากผ้าโพกและเครื่องประดับ คิดอยู่ว่าอันว่าบุคคลอื่นผู้ลามกกว่ากว่าเราทั้งหลาย มีอยู่หรือหนอแลดังนี้ แม้ผู้ประกอบแล้วด้วยคุณมีอันอยู่ในป่าเป็นวัตรเป็นต้น โดยปกติเป็น ผู้อันความไม่ยินดี ยิ่งบีบคั้นแล้ว ในขณะนั้น กล่าวแล้วอย่างนั้น อันว่าภิกษุนั้นฟังแล้วซึ่งคาถานี้ อันอันเทวดาผู้สิงอยู่แล้วในชัดแห่งป่านั้น กล่าวแล้วว่าอันว่าท่านผู้ผู้เดียวย่อมอยู่ในป่า เพียงดังอันว่าท่อนไม้ อันอันบุคคลทิ้งแล้วในป่า อันว่าชนทั้งหลายผู้มากย่อมกระยิมต่อท่านนั้น ราวกับอันว่าสัตว์ทั้งหลายผู้บังเกิดแล้วในนรกกระยิมอยู่ ต่อสัตว์ทั้งหลายผู้ไปสู่สวรรค์โดยปกติดังนี้ ด้วยความประสงค์ว่าอันว่าเรายังภิกษุนี้จักให้สลดดังนี้ เข้าไปเฝ้าแล้วซึ่งพระศาสดาในวันรุ่งขึ้น ถวายบังคมแล้วนั่งแล้ว อันว่าพระศาสดาทรงทราบแล้ว ซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่วนั้น เป็นผู้ประสงค์เพื่ออันทรงประกาศ ซึ่งความที่แห่งการอยู่ครองซึ่งเรือนเป็นทุกข์เป็น ทรงยังทุกข์ทั้งหลายห้าให้ตั้งลงพร้อมแล้ว ตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า อันว่าการบวชยาก อันว่าการยินดียิ่งยาก อันว่าเรือนทั้งหลายอันอันบุคคลอยู่ครองยากเป็นทุกข์ย่อมเป็น อันว่าการอยู่ร่วมด้วยบุคคลผู้เสมอกันเป็นทุกข์ย่อมเป็น อันว่าชนทั้งหลายผู้ไปสู่ทางไกลยืดยาวโดยปกติ เป็นผู้อันทุกข์ตกไปตามแล้วย่อมเป็น เพราะเหตุนั้นอันว่าบุคคลพึงเป็นผู้ไปสู่ทางไกล ยืดยาวโดยปกติพึงเป็นหามิได้ด้วย พึงเป็นผู้มี พึงเป็นผู้อันทุกข์ตกไปตามแล้ว พึงเป็นหามิได้ด้วย ดังนี้ จบ